เสร็จปุ๊บเธอกดค้างเธอกดค้างเออ
ไหนวะ ไหนนะ
กดทำลองกดเฉยๆเหรอไม่ต้องกดค้างอ่ะ
อ่ะ
ฮัลโหลน่ะพิน
อ่า ทุกคนคะเข้าไปใน
มาแล้ว
Facebook แล้วพิมพ์อยากเห็นเต็มตัวไม่ได้แต่งตัวครึ่งท่อน แต่งตัวครึ่งท่อน
มาละของฉันมาละอ๋อ ไหนบอกว่าเราจะพูดภาษากลางไงคะน้ำตาล
เราต้องพูดกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเป็น
เราเป็นคน
เหนือ
กรุงเทพวันนี้
กรุงเทพ
สุดจีค่ะ
เออ
เน้นเสียงดัง ทุกคน
คาง คางกูก็เหมือนรองเท้าที่ <laughs> รองเท้าคัชชูเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
แหลมนะในอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าหน้าลอยมาเลยทั้งสองคน
ได้ไหม มือแรงมากมันอยู่ที่ฟิลเตอร์นี่น้ำตาลเธอใช้ฟิลเตอร์ไม่ดีเธอแกล้งฉัน
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กูหาก่อน
เออ
ทุกคนเราจะทำการแท็ก
อ่ะ มึงยังไงก็ลอยแจ็คกี้
เพจ อ๋อเหรอแท็กก่อนแป๊บนึงสองสาวจากลิขิตแห่งจันทร์ว่ะมีคนจำได้ด้วย
โอ้ยอันนี้ได้อยู่
แสบหูเสียงพี่กี้อ่ะ
โอ้ยตายแล้วลดเสียงค่ะลดเสียง
หน้าก็พอคอไม่ต้องทุกคนหรือมึงเอาไฟต่ำหน่อยมาฝน
น้ำตาล FC
สไปคอโคกเหรอ
หน้าสไปคอโค
แล้วของฉันอยู่ไหนเนี่ย
อยากจะให้ต่ำลงมาอีกเหรอ
ปักหมุดความคิดเห็นอ่ะฉันปักละ
เออ
ของฉันถูกต้องเอาละค่ะทุกคนคะอุ้ย
อืม
บอกได้ได้ละ ทุกคนคะ
ค่ะ
เราปักหมุดเพจของน้ำตาลไว้แล้วนะคะบริเวณด้านล่างนี้
ใช่ค่ะ
นะคะ
จ้ะ
ก็คือว่าจะให้ทุกคนเข้าไปในเพจนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของกินของต่างๆที่แบบว่า จากผู้เดือดร้อนจากโควิด -19 เป็นของกินแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับไลฟ์เราเท่านั้น
ใช่ถูกต้อง
ก็คือว่าปังปู
ปังปุริเย่
ไม่ไหวแต่ทุกคนจะต้องเข้าไปในเพจนั้นก่อนอันนี้คือมาล่อ
อ่ะ มาล่อซื้อ
มาล่อซื้อ
ที่ชื่อน้ำตาล FC นะคะตามที่ปักเอาไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อ่ะไป
เข้าไปเดี๋ยวนี้ ฮะ ก็เนี่ยเขาก็เมาก็พอเฮาเนี่ย
เออบดีเมาพอเข้านะอ่ะไม่ดีเมาพอเอ้ย
ไม่อย่ามัวแต่นั่งดูเอ๊ะ
อย่ามัวแต่นั่งดู
เขาบอกว่าแจ็คกี้ตัวจริงกับลิขิตแห่งจันทร์มันคนละเรื่องเลยค่ะ
มันคนละเรื่องค่ะทุกคน
ใช่ถูกต้อง
เออมีเรื่องมาเล่าด้วย
เฮ้ยน้องบองดังมากอ่ะน้องบองต้องการ
วิขอบคุณค่ะ
ดังมากแล้วมันทำการบล็อกฉัน
ทำไมบอกอะไรอ่ะ ไม่เอามาเหรอ
ด้วยการที่ไม่เอาน้องบองมา มันบอกว่าไม่รับงานฟรีทุกคน
ทุกคนเราหยอกเราหยอก แม่อย่าเกี้ยวกาดเอาล่ะเพจแจ็คกี้แจ็คกี้ที่ดูกันทั้งหมด 4,208,000
อืม เธอ เขาถามว่า what did you say อ่ะ
What did you say เขาจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ
yeah อ่ะเรามีลูกครึ่ง
แต่ว่ามันจะเป็นสำเนียงแบบว่าเมืองหน่อยได้ก็
ได้
Lady and gentlemen who watching right now
อย่าปะปะปะ
you have to
เออ follow follow
open your Facebook first and then
อ่ะ yeah
You have to search เนี่ยที่ไอปักหมุดไว้เนี่ย พิชชีน้ำตาล FC
อย่า
In your search ก็ไอ
เออเออเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
บอกอะไอเฟซบุ๊กนะโย
อ่าอ่าอ่า
นะ and then you have to wait.
เออ เออ เวทก่อน
Wait ก่อน
เพราะว่า
เพราะว่า live IG อยู่
อย่า
สักกำหนึ่ง
อืม
just a minute รอหน่อยรอหน่อย อยากรักนะคนดี
อืม
ฉันมาทำอะไรที่นี่คุณป๊อปปี้บอก
อืม
ภาษาอังกฤษสำเนียงล้านนา ใช่แล้วค่ะ
แม่นเจ้า
อ่ะ เดี๋ยวเราแบบว่าเป็นน้ำจิ้มหน่อยนะ เป็นน้ำจิ้มกะปิน้ำปลา
อ่าอ่ากะปิน้ำปลาหนึ่ง
ว่าเราจะมีอะไรกันใน Facebook บ้าง
ได
อย่างแรกคือ
้
ถ้วยนะคะ ที่เป็นถ้วยที่ผลิตจากกระดาษ เป็นการรักโลกไหม
แต่ละหรอไม่รักโลก
ไม่รักโลก เออ ไม่
ขายแต่ด้วย
อันนี้ไม่ขายไม่ขาย เราจะมีนี่ค่ะ คอหมูย่างเจ้าดัง
อืม
อร่อยเลิศ
หอมมากหอมซุย
หอม และที่สำคัญคือมันจะเป็น โปรโม มันจะเป็นโปรโมชั่น
อืม
มีบราวนี่ที่ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้เจ้าของมันอยู่ตรงนี้
อร่อยที่สุดในโลก
เออ
อ๋ออร่อยอร่อยที่สุดในโลก
เอาที่อร่อยที่สุดในโลก
โอเคอร่อยที่สุดในโลก
อร่อยเป็นบางวันแล้วแต่อารมณ์ของคนทำ
อร่อยแหละ
อร่อย
หรือถ้าสมมติว่าใครชอบขนมคลีนคลีน เราก็มีขนมเค้กกล้วยหอมแม่นุชนี่
อ่า
หรือถ้าสมมติว่าใครชอบในส่วนของน้ำพริกกะปิน้ำปลาเราก็มีน้ำพริกจากน้ำพริกคุณยาย อยากจะให้ไลฟ์นี้เนี่ย
อืม
ทุกคนต้องเข้าไปช่วยกันดูนะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลพูดไม่ทันกูแล้ว เพราะว่า
กูกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะพูดจะเออเขาส่งโปรโมชั่นอะไรมาให้หรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะมึงอู้ไปก่อน
เพราะว่าถ้าไลฟ์นี้เราทำแล้วคนซื้อ
ถูก
เราจะมีไลฟ์ต่อไป
แต่ถ้าอันเนี้ยไม่มีคนซื้อก็บอกมีแล้ว
ก็ไลฟ์สุดท้ายเลยจบ
เออแต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้แบบมาเอาผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องเราทำด้วยใจเท่านั้น
ใช่ค่ะไม่หักรายจ่ายอะไรทั้งสิ้น
รายจ่ายใช่ถูกต้อง
ช่วยเขาอย่างเดียว
ใช่และได้ก็ไม่ได้
อืม
อ่ะเขาบอกว่าเริ่มไลฟ์ในเพจกี่โมงบอกเขาหน่อยเร็ว
ด้วย เนี่ย เดี๋ยวรอ
ที่จริงเราต้องไลฟ์แล้ว
ใช่ เราก็รออีกสัก15ไหม 18 15เออ
อ่าอีก15 นาที
ได้ไหม
ได้มีคนถามว่าอู้เหนือได้ก็เจ้าและที่ผ่านมา
โอ้ อู้มาตลอดเวลาเลย สู่บัจเจ้คนเหนือแน่นอน
อ่า
น้องบองอยู่ไหนคะ อยู่บ้านค่ะ
ขนมคลีนไม่ใช่กล่องเปล่าใช่ไหมแม่
ขนมครีมไหนลูก
คลีนคลีน
ขนมคลีนแบบใจกองเปล่าจ้านี่จ้ะเป็นขนมคลีนที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ
อืมอืมอืม
อันนี้อยากขายมาก เพราะว่ากินแล้วอร่อย อันอย่างไรหมอ
ทำไมกิ๊บ
ไอ้อย่างก็
กิ๊บดำโผล่มาจากหู
ว้าย เนี่ย ไม่รักกันจ ริง อันนี้มันคือเสาสัญญาณลูก
โอ
อันนี้มันคือเสาสัญญาณแม่
้ยแม่น้องบอง
มันคือเสาสัญญาณ
อ่า
เออ ช่วงนี้ช่างหน้าช่างผมก็แบบว่าหาจ้างได้บ่ค่อยได้ไงเออ
ไม่มีไม่มี
ก็ต้องช่วยตัวเอง นะคะอ๋อ
มึง แก้มกูแดงยัง
แก้มแดงแล้ว
เหรอ
เออ โดยเฉพาะในไลฟ์กูเนี่ย แก้มแดงขนาดเลย เออ แต่ว่าคือตอนเนี้ยไลฟ์เราสองคนก็คือสีมาเหมือนกัน ของเธอคือคล้ายซีด
อ่า
คล้ายตาย หน้าก็คือลอย ของฉันก็คือแบบแท้ๆน่ะ เป็นแบบ
หน้าลอยมากสองคน
สาวละตินน่ะ เป็นสาวละตินของฉันอะ
เออเออเออ
สไตล์คอโคกตีนอันนี้
ก็คืออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันนะคะ แล้วก็เราจะเปิดให้จอง
ค่ะ
10 ออเดอร์ ก็คือต้องซื้อทันทีทันใดตอนนั้นเลย ถึงจะได้ โปรโมชั่นพิเศษนะอย่างแฮมอ มันเป็นจะได้ไหนเธอเหรอ
กูไม่ไหว
นี่อย่าง
มึงเอากระดาษที่ช่วยกูหน่อยกูจะร้องไห้
ไหนอะมันเกิดอย่างขึ้น
บอกกูขำมึงนะ
นี่อย่าง หนูควรดูไลฟ์ใครก่อน
แจ็คกี้ กูขำอ่ะ
ดูไปเถอะลูก หนูดูบนบนปนปนงงงๆไปเลยค่ะ
มึง
เธอมามีดารามาพอเขาพ่องกะ
ไม่มีใครมา
ฉันจะได้บังคับเขาให้ไปซื้ออ่ะ
กูจะขายของรอดไหมเนี่ย
น่ะ
โอ๊ยกระดาษทิชชู่
มึงหาสิอยู่ไหน
นั่นไง นั่นไง โวยแล้ว แม่โวยแล้ว
วีละหนึ่ง
แม่โวยแล้วค่ะ แม่โวยแล้วหนึ่ง
อย่าทำให้เพื่อนขำดิ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อเหรอ
อย่าทำให้เพื่อนขำ
แต่กี้ฉันก็หา เอามา ทุกคน ตามที่เซตไปสักครู่นี้
เออ
เจอใน Facebook ที่ปักหมุด เอาเธออู้กับคนของเธอเหรอ
อืม
เออเอา
ทุกคนตามไปในที่ปักหมุดข้างล่างนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาขายของช่วยผู้ประสบภัยโควิด
เออ
เนาะทุกคนตอนนี้กำลัง
ผู้ประสบภัยโควิดแม่น
<laughs> ทุกคนกำลังได้รับความลำบากมึง
แต่
ทุกคนกำลังได้รับความลำบากนะคะเราก็อยากจะมาช่วย
ก็คือน้ำตาร้องไห้แล้วเพราะว่า ซึ้งในความแบบว่า ความแบบ
ช่วยเหลือ
เออ ช่วยเหลือคน
ความมีน้ำใจ
ในความดีเออ
ความมีน้ำใจ
แม่นน้ำร้องไห้แล้ว ดังนั้น
นางเอกหนึ่งแล้วมึง
นางเอก ทุกคนต้องไปดูน้ำตาลร้องไห้ต่อในไลฟ์เฟซบุ๊กเนาะ อ๋อเธอเขาควรปิดแล้ว ตอนนี้เขาควรปิด
ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นขอไปกั้นขำก่อน
ฮั่น เสลดพังพรมาด้วยตอนนี้ น้ำตาลคือเสลดพังพรมาไม่ไหวตอนนี้
ว้าย
อ่ะเจอกันค่ะเจอกันค่ะ
โอเคเจอกันที่เพจนะคะทุกคนบ๊ายบาย